สวัสดีค่ะ บริษัทภะกาดะเทรดดิ้งนะคะ อันนี้จะเป็นรายการสินค้าเครื่องสีข้าวกล้องนะคะ เก่าญี่ปุ่น อันนี้เป็นรุ่นตะแกรงกลมนะคะ อันนี้ช่างเราน้องๆเราก็ทำตอนนี้เริ่มทำการเช็คนะคะ ประกอบ มีเยอะค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแค่ล้าง ตอนนี้ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะประกอบไล่เป็นทีละตัวตัวไปนะคะ มี ตั้งแต่ตัวเล็ก 30 นะคะ จนถึง 40 อันนี้ก็เช็ค ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ประกอบ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการต่อไปก็จะทำการเปลี่ยนตะแกรงให้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตะแกรงให้นะคะ อันนี้เป็นตะแกรงเก่าของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งหลุมเนี่ยมันจะสีข้าวบ้านเราไม่ได้หลุมเล็ก เราจะเปลี่ยนเป็นหลุมให้เหมาะกับ บ้านเรานะคะ ข้าวกับบ้านเราให้เข้ากับข้าวบ้านเราอะค่ะ อันนี้ก็จะมีหลายรุ่นนะคะ อันนี้เป็นตะแกรง2ชั้นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการเปลี่ยนตะแกรงให้ใหม่ จะให้ทำพร้อมขายนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการจัดโปรโมชั่นเครื่องสีข้าวรุ่นตะแกรงกลมนะคะ ตอนนี้ขอช่างทำความสะอาดล้าง แล้วก็ ทีละตัวนะคะ ตอนนี้ช่างเราก็ล้างทำความสะอาดเด็กๆที่ร้านนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด30ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดโปรโมชั่นนะคะ ขอทางร้านเทสก่อนนะคะ แล้วก็ตะแกรงมาเรียบร้อย เราก็จะทำการ ลงประกาศขาย แต่ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการจัดโปรโมชั่นให้ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ น้องๆเรา นี่ก็ประกอบ อันนี้ไล่ประกอบทีละตัวนะคะ ไล่ทีละตัวแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ ยาม่านะคะ ตัวไฮ300นะคะ นี่ก็ของยาม่าทุกตัวสภาพอยู่ 70-80% ได้ค่ะ สินค้าทุกตัวสวย ตัวนี้นะคะ นี่ ก็นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ มีทั้งหมดเกือบ30ตัว ทุกตัวเราจะให้ทำพร้อมใช้นะคะ ราคา ไม่แพงค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 40,000 ขึ้นไปนะคะ ถึง 55,000 อันนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ สภาพสวยทุกตัวค่ะ น้องๆเราก็ล้างไล่ประกอบ ก็เดี๋ยวเราทางร้านจะเทสเป็นตัวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรีวิวให้แต่รับประกันใช้งานได้ค่ะ ใช้งานไม่ได้เราก็ไม่จัดส่งให้ลูกค้านะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะคะ รุ่นเล็ก300ก็จะเป็น รุ่นพวกนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้รุ่น300 ว่าเป็น400 300 400ค่ะไซส์มาตรฐานทั่วไป อันนี้จะเป็นตะแกรงของญี่ปุ่นนะคะ เราจะถอดตอนนี้กำลังสั่งทำพิมพ์ใหม่ เพื่อให้รองรับกับข้าวบ้านเรานะคะ นี่น้องเราก็ทำการล้าง เพราะว่าของเก่าญี่ปุ่นมันจะมีข้าวเก่ามาแล้วพวกนี้ค่ะสกปรกสิ่งเจือปนเข้ามานะคะ เพราะบางท่านน่ะเขาเอาไปสีข้าวกล้องขายนะคะ บางท่านอาจจะสีเป็นพวกข้าวปลอดสารนะคะ ข้าวเคมีอย่างเงี้ย เราก็ทำการล้างชุดเก่าออกให้หมดเป็นตัวๆไป ล้างยันไส้ในให้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ เยอะค่ะ 300นะคะ เยอะ เริ่มนี่ ไอ้ที่พวกนี้เดี๋ยวเราก็ทำการดัด ให้นะคะ ดันขึ้นมาให้
มาเดี๋ยวต้องยกขึ้นอีกนะ
อดใจรออีกหน่อยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรารอสมบูรณ์เสร็จ เรียบร้อยเสร็จ เราจะลงเพจขายอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ ID Line ดาเลยนะคะ ก็คือ 0813081816 นะคะ เบอร์โทรดาเองแล้วก็ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ อดใจรอหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะจัดโปรโมชั่นเครื่องสีข้าวให้นะคะ ตัวนี้ ตะแกรง ถาดก็ตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ ถาดก็ติดจองเกือบจะหมดแล้วถาด ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ